สวัสดีครับท่านผู้ชม ชาวช่องรถไฟไทยวันนี้ แอดมิน พามาชม อาร์ บี หนึ่งห้าหนึ่ง แล้วก็อีกหลายๆงาน วันนี้งานเยอะนะครับ เราอยู่กันแถว แม่กา แม่กาหลวง พะเยา แล้วก็จะเลยไป อำเภองาว เขตลำปาง ตามมาดูนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องรถไฟไทยเรา มาอยู่กันที่ อาร์ บี หนึ่งห้าหนึ่ง ตอนเช้าๆนะครับสักหนึ่งคลิป ตามมาชมนะครับ เราอยู่กันที่ เบอร์สามหนึ่งสามสอง ตั้งกล้องแล้วครับ ก็ บันทึกให้ท่านผู้ชมสักหนึ่งคลิปอัปเดต การทำงาน รถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ สองงานนะครับวันนี้ หนึ่งห้าหนึ่งนะครับ อาร์ บี หนึ่งห้าหนึ่งแถว แม่กาหลวง สิบเจ็ด องศานะครับเช้าๆสบายสบาย สามหนึ่งสามสองนู่นแหละนะครับ หนึ่งสามสอง แบบเทหัวเสานะครับ ส่วนคานก็วางมาถึงเบอร์ สาม สามเจ็ดนะครับ ช่วงนี้ก็จะทิ้งช่วง ก็จะไปวาง ช่วง แถวเชียงรายครับ ช่วงพะเยาก็ยัง ยังไม่มีงาน วางคานครับ แต่เช้าก็อัปเดตการทำงานหนึ่งคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชม อาร์ บี หนึ่งห้าหนึ่งนะครับเสาเจ็ดสิบสองต้น คานก็วางตั้งแต่เบอร์ สามสิบเจ็ดไปถึงเจ็ดสิบสองแล้ว ครับได้ เหลือหนึ่งถึง สามสิบหก ก็เร่งทำให้มันเสร็จก่อนหน้าฝนนะครับ ไม่ทราบว่าจะเสร็จทันหรือเปล่า นะครับก็ค่อยๆทำไปนะครับเพราะว่าเป็นโครงการใหญ่ ต้องให้ได้ ระยะเวลาการบ่มปูนครับ อาร์ บี หนึ่งห้าหนึ่ง เบอร์หนึ่งถึงเบอร์ สามสิบ ถึงเบอร์ยี่สิบแปด ครับก็เริ่ม วางฐานเสาเริ่ม เข้าแบบเสาเริ่มเทกันไล่มาตั้งแต่เบอร์หนึ่ง นะครับ ต้นเสากันมาก็เยอะละครับ เหลือเหลือประมาณสักสิบต้นนะครับสิบต้นหรือเก้าต้นเนี่ย ที่ยัง ไม่ได้เท ฐานเสา น้ำเยอะนะครับต้องสูบน้ำแล้วก็ต้องรอ ผู้รับเหมาเข้า มาผูกเหล็ก ใช้เวลาครับใช้เวลา ตรงนี้ก็ รอป๋ามาร่วมเช็ค ลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ขอบคุณ จากใจแอดมิน ช่องรถไฟไทย นะครับ พันหกร้อย subscribe ที่เพื่อนๆสนับสนุน เข้ามาชมเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์ เก็บบรรยากาศเก็บการทำงานช็อตทุกมุม ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอย่างจุใจ มีสองงานนะครับมีสองงานตามไปดูนะครับเดี๋ยวเราก็จะพา รวบรัดเย็บเป็นสองงานต่อกันเลย เสร็จได้นะครับหนึ่งงาน เบอร์สามหนึ่งเสร็จแล้ว เราก็มาต่อเบอร์สามสอง ก็รวมคลิป ทีเดียวไปเลย มีสองงานนะครับ มีสองงาน เช็คแบบ สามหนึ่งเสร็จแล้วเราก็ มาขึ้นสามสองต่อ ถ้าลองป๋าถ่ายรูปนะครับป๋าถ่ายรูปแล้วก็ ย้ายต้น มาเบอร์สามสองต่อ สามหก ครับคาน สามหกถึงเบอร์เจ็ดสิบสอง ก็ เทพื้นเสร็จเราก็ไปเช็คสแลบขึ้นไปด้านบนเหมือนเดิม ช่วงที่เราไปเก็บเช็คสแลบ แถวหนึ่งสี่เจ็ดนะครับ ลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชม เดี๋ยวย้ายมาเบอร์สาม สามสิบสองนะครับ เตรียมย้ายละ เช้านะครับอากาศยังไม่ร้อนเท่าไหร่ ชมกันต่อ ย้ายเสาละ ย้ายมาเบอร์สามสอง สองงานนะครับ ชมวิวเช้าๆนะครับ เบอร์สามหกวางคานมาถึงเบอร์สามหกละ สามหก ถึงเจ็ดสิบสอง ได้เกินครึ่งละ ก็มีเจ็ดสิบสองต้น มาต้นที่สองต่อนะครับเป็นเช็คแบบ เสร็จแล้วเราจะไปงาวนะครับ ไปเจอกันที่ อำเภองาวต่อ งานเยอะนะครับเมื่อวานสิบกว่างาน วันนี้ก็น่าจะเป็นสิบงาน เดี๋ยวจะไปเก็บเช็คสแลบด้วยหลายอย่างครับหลายงาน ตามไปชมนะครับ โชคดีมีเงินใช้สวัสดีครับ